สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับแรงมื้อนี้พี่น้อง พามา เลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงแดดอ่อนๆพี่น้องมื้อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแห้งอยู่ดิ อ่าน้ำอันท่วมหญ้าน้อยเบิดพี่น้องฟังข้างนั้นแต่ว่า มันก็ตกแห้งอยู่แต่ว่าเฮาระบายออกทันพี่น้อง ก็บ่บ่ท่วมปานใด แต่ว่าหญ้าแพงโคลาเนี่ยมันบ่มักน้ำขังเด้อพี่น้องเด้อ หันน้ำขังแล้วมันอยากบ่อยากขึ้นไหม ก็บ่ตายดอกแต่ว่าเฮาบ่อยากขึ้น แต่ว่าหญ้าก็หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ปล่อยควายเลี้ยงยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าน่ะตัดหญ้าให้เพิ่นเด้พี่น้องตัดหญ้าให้ กับให้เพิ่นกับเอาเฟืองให้ล่ะแต่ว่าเฟืองก็ห่านเฟืองก็สูงโพด อันมันสาดทั้งข้างมันยังบ่แล้วดอกสิได้แอมอยู่พี่น้องแต่ว่าทุนเบิดก่อน ก็เปียกแต่หัวมันนั่นล่ะเฟืองดำๆนะหัวมัน ก็เฮ็ดบ่แล้วดอกเขาจะเฮ็ดได้เสียวเดียวมันต้องเป็นสองห้องพี่น้องมันได้ห้องเดียวนึงทั้งนั้นก็ยังมุงสังกะสีบ่แล้วอยู่ งบประมาณมันเบิดพี่น้อง อ่ะเฮ็ดบ่ฟังนั่นอันก็ยังสังกะสีมุงบ่แล้ว คิดว่าจะเฮ็ดสองห้องมันก็สิเสาเก้าต้นพี่น้อง แต่ว่างบประมาณมันเบิดก็ได้ซ้ำนี่ก็พอซะก่อนปีนี้ปีหน้าจังว่ากันใหม่ มาเลี้ยงควายพี่น้อง เว้าเรื่องควาย ก็หญ้ากับมีพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องหญ้าหลายหลายอยู่หลายโพดพุ่นละ กินน้ำบ่ทันพุ่นละ เพราะว่าหน้าฝนนี่คนบ่ค่อยซื้อหญ้าก็ให้แต่ควายเจ้าของกินแต่ว่าหน้าแล้งมันผัด ได้ขายกับควาย บ่ทันควายจะหน้าฝนนี่ก็คือว่า ควายกินบ่ทันหญ้าเหลือหลายพี่น้อง แม่นเบิดละอันนี้ฟังนี่เป็นหญ้าใน ข้างใต้เพิ่นลงลงซุปเปอร์แม็กมันมาเลยเนี่ย ก็ยังมีอีกได้พี่น้องทั้งผู้ทั้งโน่นผลสองไร่เป็นแปลงปล่อย แต่ตัวใต้นี่ฝากกันไปนี่ก็สามไร่หญ้าเพียงก็ละเพียงหัวเข่าล่ะ ก็ตัดให้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ปล่อยให้เพิ่นออกกำลังกายหากิน หญ้าริมๆสวนหญ้านี่ล่ะ บ่อยากปล่อยเหยียบย่ำพี่น้องคันเฮาปล่อยเหยียบย่ำมันผัดอัน หญ้าผัดตายหญ้าตาย ก็เลยบ่อยากเอาเหยียบย่ำก็ปล่อยเลี้ยงเอา ให้เพิ่นเล่มไปแต่ว่าควายเพิ่นเล่มดีเด้ ควายเพิ่นกินหญ้าดีกินหญ้าเกลี้ยงดีอยู่ แต่ว่าราคาก็หันได้เป็นทาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ฝากพี่น้องผู้เลี้ยงควาย จะพาขายเล่ขายถิ่มเด้อพี่น้องเด้อควายมันสิขึ้นอยู่เด้ มีแนวโน้มที่ดีอยู่ว่ามันจะราคามันจะขึ้นอยู่ ให้เฮาเลี้ยงอ้วนๆไว้พี่น้องเฮ็ดอ้วนๆไว้ อย่าให้มันจ่อย หญ้าให้กินหลายๆ หาหญ้าให้เพิ่นกินหลายๆอ้วนๆไว้ อีกบ่โดนพี่น้องอีกบ่โดนผมคาดว่าสิมัน หลังออกพรรษานี่ล่ะ ออกพรรษาลาพระเจ้า ราคาสิขยับอยู่ เพราะว่าเป็นหยังจังว่ามันสิขยับ เพราะว่าก็เห็น อันนายฮ้อยทั้งเวียดนามเขามาซื้อควายไหมซื้อควายซื้องัวมากวนซื้อควายซื้องัว ของประเทศไทยเฮานี่แหละ เอาแบบบ่อั้นแต่ว่าเอาแบบราคาถูกๆเอาบ่อั้น แต่ว่าบาทนี่เอาดูตัวดูไปมันก็สิเบิดได้ควายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขนไปอยู่จำจำอยู่มันก็เบิดเป็นเด้เพราะว่าควายเนี่ยมัน ออกลูกปีละโตปีละเทียเด้บ่คือหมูเด้ หมูนี่เพิ่นยังว่าออกลูกปีละ เป็นสิบโตอยู่แต่ว่าควายนี่ออกลูกปีละโตงัวนี่ออกลูกปีละโต ทั้งโตถ้าแห้งบ่ออกจ้อย บาดนี้เขาเจ้าบัดขนไปคู่มือคู่มือคู่มือมันก็สิเบาบางลง หลังจากเบาบางลงเพิ่นมาซื้อบ่ได้ มันก็ต้องได้ซื้อแพงขึ้นได้ยังสิได้ควายเมื่อ อาจสิมาซื้อราคาเก่าอยู่เขาเจ้าบ่ขายให้เด้ ก็ช่วงนี้มันหลายก็คือว่ามันเปลี่ยนจังละได้ขายออกมันหลายพี่น้อง ก็เลยได้ขายออกถ้ามันหน่อยลงบาดนี้ อัน สิมาซื้อถูกๆมันก็เขาก็บ่ขายให้เด้ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่ดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็เวียดนามควายนั้นสิเป็นของเวียดนามพี่น้อง ซื้อส่วนมากเพราะว่าประเทศทางเวียดนามเพิ่น ส่งไปจีนบ่บ่จักแต่ว่าเขาเจ้ากินควาย แต่ว่าประเทศทางซาอุอาระเบียนี่ซาอุนี่ เพิ่นบัดสั่งงัวตัวสั่งงัวไทยเฮา สั่งงัวไทยทางซาอุทางอันเวียดนามก็เอางัวอยู่ แต่ว่าควายนี่เห็นได้เวียดนามพวก แขกก็เห็นอยู่มาซื้ออยู่พี่น้องแขกก็มาซื้ออยู่ ก็คิดว่าราคามันก็สิกระเตื้องอยู่ เพราะว่าเป็นอย่างแต่ก่อนมันบ่มีพวกเวียดนามเวียดนามบ่เข้าเลย เขาก็ยังเข้ามาบ่ได้พี่น้องช่วงมันยังบ่ทันได้ปลดล็อก เพราะว่ามันเป็นโรคโควิดจางๆใหม่ๆจับอันพ่อค้าเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้คุยกันยังบ่ทันได้ตกลงกันได้ช่วงนี้คือเขาเข้ามาได้แล้ว ก็เป็นสัญญาณที่ดีพี่น้องผู้ใดยังมีควายอยู่ก็ อย่าเผาขายถิ่มขายเล่ได้เก็บไว้ก่อนพี่น้อง ผมว่ามันสิขึ้นอยู่ หลังออกพรรษาพี่น้อง หลังออกพรรษานี่ขึ้นแน่นอน งัวคือกันพี่น้องงัวก็ขึ้นแน่นอน หลังออกพรรษา ผู้ใดมีก็เลี้ยงไว้เลยพี่น้องเอาไว้ให้มันได้หลาย มันได้หลายโลดพี่น้อง ให้เลี้ยงอ้วนๆไว้แต่ว่าส่วนมากเพิ่นเพิ่นมักอ้วนๆน่ะนะพี่น้อง ประเทศจีนประเทศเวียดนามเพิ่นมักอ้วนๆเพิ่นบ่อยากเอาไปขุนอีก เพิ่นอยากเอาไปแล้วเพิ่นอยากได้ใส่เนื้อมันโลด เพิ่นก็เลยต้องว่าเอาอ้วนๆไว้ก่อน ก็หันมีก็จะเผาขาย นี่แหละเลี้ยงควายมัน มันมาเข็ดเจียกตม ไปไปกินลูกน้องคุณ อันที่มีน้ำจักหน่อยมันก็มาเกียกตมมันก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อละบาด นั่นนั่น ไปลงไปข้างใต้พุ่น มันมีสาอยู่ข้างใต้พุ่นอยู่ มันเกียกนี่สิพอสองเทียยัง มันก็เป็นหลุมลงแล้วแล้ว เพราะว่าข้างใต้พุ่นมีสาอยู่ลงคอยไล่ไปใต้พุ่นละ เลี้ยงควายนี่ก็สั่งมันอย่างเดียวแล้วมันเกียกตม นี่พี่น้องห่านเฟื่องก็ได้ พังลงเบิดแล้วล่ะ พายุพัดงวดน่ะมันพังลง ยังบ่แล้วอยู่ สังกะสียังบ่ครบอยู่แผ่นหนึ่ง ก็สิบ่ใส่นั่นมันสิได้ออกต่ออยู่ขี้ข้านลือไหม กับปีหน้าจังสิ เฮ็ดมัน ฝนตกก็อยากห่าวจังหน่อย ไป อยากห่าวอยากลงสวนหญ้าหญ้าพอได้หลายบ่อยากปล่อยให้มันเหยียบ ยามมื้อแลงมาก็ตัดเอาคู่มือนั่นล่ะเวลาห่าวเด้บาดนี่ นี่ล่ะเลี้ยงควายนี่ มันสิห่าวตัว คันผู้จังหนึ่งนี่แล่นนำบ่ทันบ่ได้พี่น้อง เลี้ยงควายมันดื้อมันห่าวมันถึกน้ำฝนมื้อเช้ามื้อคืนนี่ฝนตก อันนี้แปลงหญ้า แปลงหญ้าแพงกว่าละ ตัดไปยังบ่เบิดดอกพี่น้อง ตัดไปอัน หมู่บ้านรถแล่นมาตัดมื้อนี่มันก็น้ำขังมันก็สิลงมาได้บ่รถนี่ ก็เหลืออยู่บ่หลายตัดออกคิดว่ามื้อแลงก็สิเบิดดอก แต่ว่าหันตัดบ่ได้ดอกมื้อแลงมันน้ำขัง อยู่นี่สี่ไร่พุ่นเด้พี่น้อง หญ้าสี่ไร่ กินน้ำบ่ทันพุ่นดอกนี่มันจะขังน้ำ น้ำ น้ำขังแต่ว่าหันเปงตกอยู่ มันรอระบาย หญ้าก็บ่อึดดอกพี่น้องหญ้าหลายอยู่เด้ นี่แหละพี่น้องการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน่ะให้มันมีหญ้าหลายๆไว้โลด อย่าให้มันอึดหญ้าเด้ ถ้ามันอึดหญ้าแล้วมันเมื่อย กับเฮาไปหาเกี่ยวตามสวนคนหรือตามหน้าคนบางทีเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเฮาบ่รู้จักนะ ไปเอามาให้ ควายกินหันแม่มันบ่ตายดอกซ้ำยาฆ่าหญ้านี่สำคัญแต่ลูกน้อยมันในท้องมันพี่น้อง เป็นพวกอัน ควายแม่ม่านลูกอ่อนๆน่ะ แก่ก็แห้งเด้ให้เป็นยาฆ่าหญ้า ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้เอาพี่น้องของผมเห็นบ่ให้ใจนี่ เขียวๆทางหน้านี่หญ้าเด้พี่น้อง แปลงนี่สามไร่ แปลงนี่สามไร่ แต่ว่าตัดเอาบ่ได้ปล่อย นี่ เขียวๆนี่แม่นเบิดเลย ยอยอ ตัดหน้ามันไว้ก่อน ก็สามารถสิเลียนมันหาวมันผ้าหมูหาว ยอยอ เดี๋ยว มันผ้าหมูหาวเราตกไก่ได้ควาย หาวบ่หยุดเด้ นี่พี่น้องสวนหญ้า อันนี้ก็พ่อตัดแล้วล่ะ แต่ว่าแปลงเทิงยังตัดบ่เบิดอยู่ แต่แปลงใต้บัดสิมาตัดมันต้องปัดตัดไปทีละแปลง หญ้าหลายพี่น้อง ปืดหญ้า ยังว่าบ่ได้อันนั้นราคามันถือก็บ่ได้ขายเพราะว่ายังเลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้ลำบากเรื่องหญ้า หญ้าเฮาก็มี แล้วบัดนี้ก็อันเฟืองเฮาก็มีเฮาบ่ได้ไปทุกข์ไปเดือดร้อน ขายตัวเดียวก็มีพอใช้อยู่ ก็บ่จำเป็นต้องไปขายทีมขายเลย เขาให้ถือก็บ่ขายเฮาถ้าขายช่วงมันขึ้นราคาราคามันขึ้นผลยังขาย มันจังบ่เสียเปรียบเขา มันซื้อมาแพงเลยเด้พี่น้องเลี้ยงไปก็เด้อพี่น้องเด้ออดเอาอดทนสู้กันไปนำกันนี่ล่ะ พอไว้มุ่นก็คือกันนี่ล่ะ ซื้อมาแพงคือกัน ก็คิดว่ามันสิแล่นมันว่ามันสิแล่นมันบ่แล่นก็สร้างมัน เลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันไปพี่น้อง แต่ว่าขอให้มีสวนหญ้าไว้หลายๆก็คือแบบนี้ก็สบายบ่ได้เดือดร้อนพี่น้อง ตัดไปให้กินนอนไว้คอกไว้ปุ่น สี่โมงห้าโมงยังปล่อยมาผมจะปล่อยไปลงน้ำเสือๆนี่ผมยังปล่อย เพราะว่าควายมันต้องลงน้ำคู่มือกันเฮาบ่ลงน้ำมันนั่น ผิวมันบ่ค่อยดีได้เลี้ยงใส่น้ำ คันมันบ่ได้นอนน้ำเนี่ยโอ้ยหญ้าบืดบ่อยาก เพื่อให้กินก็อ้วนอยู่ แต่ว่าก็สิจอยแน่แต่ซุ่มมันเลี้ยงลูกนั่นล่ะ เด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ